สวัสดีเพื่อนๆคนคอบอลนะครับคลิปนี้พามาพูดถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้ขาดโรดรี้เหมือนขาดใจครับ ทันทีที่โรดรี้ห้องเครื่องทีมชาติสเปนชุดแชมป์ยูโร 2024 ทรุดลงกับพื้นสนามในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่เจอกับอาร์เซนอลเมื่อปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมาสัญญาณที่น่าเป็นห่วงสำหรับเป๊ป กวาร์ดิโอลากับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ชัดเจนขึ้นนะครับนั่นคือเหตุการณ์หลังจากที่โรดรี้ออกมาติติงเรื่องโปรแกรมการแข่งขันที่ชุกขึ้นเรื่อยๆทั้งในนามของสโมสรและทีมชาติเช่นเดียวกับเสียงสะท้อนจากเพื่อนร่วมอาชีพอีกจำนวนมากที่มองเห็นแบบเดียวกันล่ะครับดาวเตะเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้บาดเจ็บที่เข่าขวาหลังจากปะทะกับคู่ต่อสู้ฝั่งทีมปืนใหญ่จนต้องเปลี่ยนตัวออกกลางคันและเดินทางไปหาหมอคนดังอย่างรามอนคูคัตที่เมืองบาร์เซโลนาในวันรุ่งขึ้นเพื่อตรวจอย่างละเอียดผลลัพธ์เบื้องต้นนั้นไม่มีการเปิดเผยแบบเป็นทางการจากสโมสรแต่รายงานข่าวจากสื่อหลายสำนักและความเห็นจากผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าโรดรี้มีโอกาสปิดเทอมสูงและนับเป็นจังหวะสุดโชคร้ายเพราะเขาเพิ่งหายจากการบาดเจ็บกล้ามเนื้อจากนัดชิงยูโร 2024 ได้ไม่นานแน่นอนนะครับเพื่อนๆว่าการขาดหายไปของโรดรี้คือเรื่องเสียหายอย่างหนักสำหรับทัพเรือใบสีฟ้าในการป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้ไปจนถึงการไล่ล่าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกแม้เป๊ป กวาร์ดิโอลาจะมีขุนพลฝีเท้าเยี่ยมให้เลือกใช้งานมากมายแต่ก็คงไม่มีใครมาทดแทนดาวเตะรายนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบละครับเราคงต้องเสียโรดรี้ไปสักพักใจและต้องหาทางทดแทนเขาให้ได้เหมือนตอนที่ทีมไม่มีเควินเดอบรอยน์คำกล่าวของเป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับคงไม่ใช่เรื่องเกินจริงแม้สถิติของโรดรี้จะไม่ใช่คำตอบของทั้งหมดแต่เมื่อใดที่แมนเชสเตอร์ซิตี้มีเขาอยู่ในสนามนับตั้งแต่ร่วมทีมเมื่อปี 2019 ถือว่าชัดเจนอย่างยิ่งดาวเตะทีมชาติสเปนย้ายมาจากแอตเลติโกมาดริดด้วยค่าตัว 62.6 ล้านปอนด์และเป็นแกนหลักในความสำเร็จนับแต่นั้นเรื่อยมาโรดรี้ลงเล่นไป 260 นัดในทุกรายการช่วยทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ 4 สมัยซ้อนเช่นเดียวกับถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่คว้ามาครองเป็นสมัยแรกในปี 2023 บวกกับแชมป์ FA คัพ ลีกคัพ ยูเอฟ่าซูเปอร์คัพและก็ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพนะครับในช่วงที่ผ่านมาเพื่อนๆคงเห็นว่าโรดรี้เป็นหนึ่งในปัจจัยความสำเร็จของทีมชาติสเปนชุดแชมป์ยูโร 2024 ที่เอาชนะอังกฤษไปได้ 2-1 ในรอบชิงชนะเลิศที่เบอร์ลินแม้เขาจะบาดเจ็บกล้ามเนื้อจนโดนเปลี่ยนตัวออกตอนพักครึ่งตลอดช่วง 5 ปีในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังคงพบกับความพ่ายแพ้เพียงแค่ 11% เมื่อมีโรดรี้อยู่ในสนามนะครับและชนะมากถึง 43%แต่ในขณะเดียวกันเมื่อทีมไม่มีโรดี้ครับเพื่อนๆ รวมทั้งสิ้น 45 นัด ปรากฏว่าเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้แพ้ไปถึง 24%และอัตราการชนะนั้นก็ลดลงเหลือแค่ 64%เท่านั้นครับ หรือหากเปรียบเทียบเป็นแต้มออปต้าสำนักเก็บสถิติของทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ระบุชัดเจนว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เก็บไปถึง 2.36 แต้ม เมื่อมีโรดรีอยู่ในทีม และตัวเลขนั้นก็ตกลง เหลือเพียงแค่ 2.04 แต้ม เมื่อไร้ดาวเตะชาวสเปนิชบูอยู่ในสนามล่ะครับ ด้วยอาการบาดเจ็บจากทีมชาติโรดรีพลาดการลงสนาม 3 นัดแรกของฤดูกาลใหม่ ที่ซิตี้เจอกับเชลซี อิปสวิช และก็เวสต์แฮมนะครับ ซึ่งทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอลาก็ชนะทั้งหมด และนั่งจ่าฝูงด้วยผลงาน 13 แต้มจาก 5 เกม เมื่อเขากลับมาลงสนามพบกับเบรนท์ฟอร์ดและเกมบุกชนะอินเตอร์มิลานในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกยามที่เขาอยู่ในสนามนั้นโรดรีคือฟันเฟืองชิ้นสำคัญ ในแผนการเล่นของเป๊ปทั้งการครอบครองบอลตัดเกมคู่แข่ง อีกทั้งยังขึ้นไปทำประตูได้ ในจังหวะที่คับขัน รวมทั้งประตูชัยเหนืออินเตอร์มิลาน ที่นำไปสู่ถ้วยบิ๊กเอียเมื่อปี 2023 นะครับ โดยการปราศจากนักเตะคนสำคัญในแผงกลางไปแบบยาวๆ คือโจทย์ที่เป๊ปต้องหาทางแก้โดยด่วนล่ะครับเพื่อนๆ อย่างน้อยๆก็คือจนกว่าตลาดช่วงหน้าหนาวจะเปิดขึ้น ตัวเลือกในมือที่มีอยู่ตอนนี้ก็มีทั้งมาเตโอโควาซิช มิดฟิลด์เชิงรับชาวโครแอตที่ลงมาแทนโรดรีในเกมล่าสุด เหมือนกับที่เขาได้รับมอบหมายตอนออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่ๆนะครับ อดีตมิดฟิลด์ของเรอัลมาดริดและก็เชลซีถือเป็นอะไหล่ชั้นดีของเป๊ปกวาร์ดิโอลาให้เลือกใช้งานตามสถานการณ์ และหนนี้ดาวเตะวัย 30 ปี น่าจะได้ปักหลักแบบยาวๆเลยแหละครับ คนถัดมาคืออิลคายกุนโดกันมิดฟิลด์ตัวเก่าที่กลับคืนสู่ถิ่นเก่า หลังจากไปเล่นให้กับบาร์เซโลนาแค่หนึ่งฤดูกาล อดีตแข้งทีมชาติเยอรมันเคยรับบทบาทนี้มาก่อนนะครับเพื่อนๆ ในช่วงที่แฟร์นันดินโญเจ็บ และความหลากหลายที่ทำได้ทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับทำให้เขาเป็นคำตอบอีก choice หนึ่งสำหรับบทบาทนี้ แต่ด้วยวัย 33 ปี กุนโดกันอาจไม่ใช่ตัวเลือกแรกแหละครับ โดยไพ่ที่เป๊ปพร้อมเลือกใช้งานอาจจะเป็นจอห์นสโตนส์ดาวเตะสารพัดประโยชน์ที่เคยถูกดันขึ้นมาช่วยแผงกองกลาง เช่นเดียวกับแบ็กดาวรุ่งอย่างริโก้ลูอิสที่เล่นในระบบ Invert Fullback มานูเอล อาคานจีในรับทีมชาติเบลเยียม หรือเมื่อช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะปีใหม่ เป๊ปอาจจะหันไปหาตัวเลือกระยะยาว อย่างมาตินซูบิเมนดี้ที่เคยเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้ ก่อนที่แข้งเรอัลโซเซดาดจะปฏิเสธข้อเสนอก่อนปิดตลาด ยอดกุนซืออย่างเป๊ปกวาร์ดิโอลาจะตีโจทย์ล่าสุดได้ด้วยวิธีไหนคำตอบนั้นคงชัดเจนในอีกไม่นานนะครับเพื่อนๆ แล้วคอบอลทุกท่านล่ะครับ คิดว่าใครควรมาเล่นตำแหน่งนี้แทนโรดรีในทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เสร็จแล้วไปคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิม